สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รุมถล่ม พี่ชายแตงโม โซเชียลรุมถล่ม พี่ชายแตงโม หลังเททนายตั้ม ถอนตัวไม่ตามคดีแตงโมแล้ว จากกรณีช่วงเช้าวันที่ 7 มีนาคม 65 ทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิด โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เปิดตัวคนสำคัญที่จะช่วยตามหาความจริงการเสียชีวิตของแตงโม หลังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ท นั่นก็คือ ต่อย ดายศ เดชจบ พี่ชายของแตงโม ซึ่งทางทนายตั้มระบุว่า ถึงแม้แม่น้องแตงโมจะไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาวแล้ว แต่วันนี้พี่ดายศ ซึ่งเป็นพี่ชายของแตงโม เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งทนไม่ไหว ขอร่วมตามหาความจริงกับผม เพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาว พรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกา ผมกับพี่ดายศจะเข้าไปพบตำรวจ เพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี ล่าสุดเรื่องกลับผิดคาด ช่วงกลางดึกวันเดียวกัน ทนายตั้มได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ยิ่งกว่าผิดหวัง สรุปแล้ว ผมโดนเทแล้วครับ ผมเข้าใจว่าเลือดข้นกว่าน้ำ ขอโทษพี่ๆนักข่าวที่ทำให้เสียเวลา พรุ่งนี้ต้องขอยกเลิกไปก่อน แต่ผมในฐานะพี่คนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อตามหาความจริงให้น้องแตงโม คงไม่หยุดครับ แต่ต้องกลับมาคิดทบทวนถึงเรื่องที่ผ่านมา สำหรับพรุ่งนี้ผมขอพักสักวันก่อน เดี๋ยวมีแรงแล้วมาลุยกันต่อนะครับ เราจะไม่ยอมแพ้ถึงแม้วันนี้เราจะหมดแรง อย่างไรก็ตามหลังชาวเน็ตได้ทราบเรื่อง ต่างโพสต์ต่อว่าพี่ชายแตงโมเป็นจำนวนมาก หลังจากถอนตัวไม่ตามเรื่องของน้องสาวแล้ว อาทิ เป็นผู้ชายได้ลั่นออกมาแล้ว ก็ไม่รับผิดชอบคำพูดตัวเองเนาะ ที่สำคัญดันเป็นครอบครัวของผู้ตายด้วย สงสารทนายตั้ม ตอนนี้ดันไปยุ่งกับแม่และลูกชายแบบนี้ เรื่องนี้ทำให้ลูกสาว น้องสาว ต้องตายซ้ำตายซ้อน เพราะมีครอบครัวที่ไม่ทำหน้าที่ครอบครัว ไม่สู้เพื่อเขา อย่าออกมาประจานนิสัยตัวเองกันเลย ถ้าเขายังอยู่ เขาคงอายนะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ